เอาละครับ รอบนี้จัดหนักครับขึ้น พันเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าโอเคครับ รอบนี้จัดหนัก ลุ้นกันหน่อยครับลุ้นกันหน่อย เครื่องบินทะยานฟ้าครับสวยงามครับสวยงาม ไม่พลาดครับถ้าเทคนิคมันบอกแล้ว ระบบเดินตามระบบ ของเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้านะครับ ถ้าท่านใดอยากรู้รีบมาเรียนครับลงทะเบียนเรียนได้ที่นี่ที่เดียวครับที่ช่อง Sugati Dotcom เท่านั้นนะครับ ยี่สิบเอ็ดดอลลาร์จะเป็นของเราไหม โอเค แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเลย สบายอกสบายใจ กำไรเห็นเห็นครับ กำไรเห็นเห็น กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมท่านที่ยัง ยังไม่เคยติดตามก็กดติดตามซะนะครับ เป็นประโยชน์กับท่านนะครับเป็นประโยชน์กับท่าน เอาละครับรอบไหนมัน ไม่มั่นใจเราก็ไม่เข้าไปนะเออ รอบนี้จัดครับจัด ยังเป็นเครื่องบินทะยานฟ้าครับ เครื่องบินทำงานครับเครื่องบิน ยังไงก็เป็นเครื่องบินครับรอบนี้ไม่ต้องห่วงเลย ทำงาน จับตาดูให้ดีครับ เครื่องบินมันจะขึ้นอย่างสวยงามไม่ต้องห่วงเลย รอบนี้เป็นของเราอีกเช่นเคยครับยี่สิบเก้าดอลลาร์จะได้ไหม ลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อยเออ สบายอกสบายใจอ้าวนับถอยหลังเลย แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งจบครับเรียบร้อยครับตอนนี้สี่สิบสี่ดอลลาร์เรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดง่ายมากนะ รีบมาเรียนครับรีบมาเรียนถ้าท่านอยากจะรู้เทคนิคดีๆนะครับ หลายท่านหลายคนต้องเสียเวลาไปกักตัวนะครับ อย่าปล่อยเวลาว่างให้ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์นะครับมา trade หุ้นกันดีกว่านะครับ อารอบนี้ เราไม่มั่นใจเอาน้อยหน่อยนะครับโอเค จะได้ไหมรอบนี้ ลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อย ขึ้นไปครับพี่กราฟขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยครับ ทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องและเรื่อยๆนะครับ หลายท่านตกงานนะครับ ถูกปลดออกจากงาน ก็ไม่มีงานทำก็มา trade หุ้นกันดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปกลุ้มอกกลุ้มใจ ไม่ต้องไปรีบผูกคอตายฆ่าตัวตายนะครับเสียชาติเกิดนะผมบอกไว้ก่อนนะคนที่คิดฆ่าตัวตายเสียชาติเกิด กว่าจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์มันสุดแสนจะลำบากนะ ต้องสร้างด้วยบุญมหาศาลนะคนที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยการเกิดมาแล้วเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์นั่นก็ไปอีกนะครับนะ บางท่านบางคนเกิดมาพิกลพิการอย่างนี้นะ ก็นั้นเป็นวิบากกรรมดังนั้นอย่าไปเบียดเบียนสัตว์นะอย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่าไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันนะครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมบอกแล้วไง ใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลของกรรมนะครับอย่าลืมนะท่านต้องเข้าใจ นะกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ รอบนี้อ่ะเรามาลุ้นกันว่า จะเป็นยังไงครับเอาน้อยหน่อยแล้วกันเนาะ น้อยหน่อย จะได้ไหมรอบนี้ น้อยหน่อยน้อยหน่อย โอเค บางทีมันชอบ หักคอเราตอนท้ายนะครับดังนั้น เราต้องยึดตามเทรนเป็นหลักก่อน เทรนมันเป็นเทรนขึ้นนะ ดังนั้นเราจะไม่หลงกลมันตอนท้ายๆมันมักจะหักคอเรานะครับ เหมือนเหมือนจะลงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นตอนท้ายๆนะครับผมมองดูแล้ว นะ ถ้ามันลงก็ไม่เป็นไรแล้วครับก็ถึงเวลามันสลับลงเราก็ต้องทำใจนะครับแต่ ลักษณะแบบนี้ถ้าเราได้ต่ำที่สุดในโอกาสที่มันจะขึ้นต่อมันมีเหมือนกันย่อตัวเลยครับเห็นไหมครับ เราต้องอ่านให้มันเข้าใจเห็นไหมครับสุดท้ายเป็นไงจบเลยครับโอ้โหยี่สิบเอ็ดดอลลาร์ตอนนี้เป็นห้าสิบเจ็ดดอลลาร์แล้วครับอ่า โอเค ก็ต้องอ่านเป็นลักษณะแบบนี้อย่าให้มันมันโกหกเรานะครับอันนี้ เออ อยากรู้ก็มาเรียนครับที่ช่อง Sugati Dotcom เท่านั้นนะครับที่นี่ที่เดียวผมบอกแล้วนะ ทำกำไรได้เรื่อยๆต่อเนื่องจริงๆแล้วเรา trade ไป สัก สามสี่ รอบได้กำไรเราก็จบแล้วนะนี่รอบนี้เอามาดูกันครับรอบนี้จะเป็นยังไง เออรอบนี้จะเป็นยังไง มาลุ้นกันครับลุ้นกัน อิทธิพลของมันเป็นไงนะครับมาลุ้นกันว่าจะได้ไหมรอบนี้ ยี่สิบสามดอลลาร์นะ รอบนี้ก็ขอหยุดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า เรา ประมาณตนเองนะประมาณตนเอง ได้กำไรแล้ว นะเราก็หยุดนะครับเราไม่ต้องไปโลภมากนะครับโลภมากลาภมักจะหายนะ โอเคไหม เออนะได้มายี่สิบเอ็ดดอลลาร์ตอนนี้เป็นหกสิบหก ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมไม่ขอไปต่อนะครับ นะครับ ติดตามใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ